เป็นพ่อบ้านนะคะเราแบ่งเงินออกไปสามส่วนเลยนะแม่บ้านเราก็มีรายได้ไอ้เราก็มีรายได้นะแบ่งเงินออกเป็นสามส่วนเลยนะ มีบัญชีส่วนกลางครอบครัวหนึ่งบัญชี แล้วก็ของตัวเองอีกหนึ่งบัญชีเป็นบัญชีส่วนตัวนะให้แม่บ้านไปเลยสองส่วน นะให้เขาไปบริหารจัดการเองเลยสองส่วน อีกส่วนหนึ่งเก็บไว้ที่ตัวเองนะคะเพราะว่าความแน่นอนมันคือความไม่แน่นอนนะ เก็บไว้เราจะเก็บไว้เพื่อการลงทุนก็ได้ หรือว่าเก็บไว้นะอยากจะเอาไว้ซื้อนะในสิ่งที่เราอยากได้เนาะอยากได้ อะไรเป็นของตัวเองที่เราชอบนะทุกคนนะ เก็บไว้อย่าให้เขาหมดนะ อย่าหามาเท่าไหร่แล้วให้เมียหมดนะไม่ดี เพราะอะไรรู้ไหมเพราะความแน่นอนมันคือความไม่แน่นอนนะวันใดวันหนึ่งเราเดินทางด้วยกันไม่ได้นะถ้าเราให้เขาหมด วันนั้นเราไม่มีเงินติดตัวเลย เราจะไปยังไงนะแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเราไปด้วยกันไม่ได้นะ เรายังมีเงินก้อนหนึ่งนะสำหรับพาเราเดินทางนะคะ